สวัสดีครับทุกคน เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย เปิดมาก็เจอเลยเว้ย ทุบไหม เฮ้ย ผมขอโทษ ผมใช้ไม้เปลือง วาย แย่ละ ทำไมเราไม่กด Die Hard ใช่ นี่เราดูอะไร ไม่เราต่อให้เราต่อให้เราต่อให้ ต่อให้มั้ง มั้งนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ลุงนี้รอดแล้ว ลุงนี้รอดแล้วลุงนี้รอดแล้วอ้วกใส่ด้วย โอ้เหม็นจังปาก เพื่อน <laughs> เพื่อนไปไกลมาก เพื่อนไปไกลมาก เปิดมาเราก็ล้มเลย What are you doing? ฆาตกรเปลี่ยนเป้าหมายแล้วมาช่วยผมก่อน เอ้ย ทันไหมเนี่ย เฟสสองปะ ไม่หรอกเพื่อนมาละ อืม แล้วผมจะจู้ยังไงล่ะเนี่ย ทันปะเนี่ย ทันหรือเปล่า โอเค ทันนะ ฮิวให้หน่อยได้ไหม โอเค thank you thank you thank you เฮ้ย เพื่อนเอา เอา เอาฟักทองมาจากไหนอะ ดูดิ ดูดิ ฟักทองอะ จะมาก็มาบอกทำหน่อย มันจะซ้ำผม ผมเข้าใจ มันจะซ้ำผม มันจะซ้ำผม อุ๊ย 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 ผม Die Hard อยู่ อะไรอะ เฮ้ย Die Hard ไม่ทำงาน Die Hard ไม่ทำงาน มันเป็นอะไร มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น รอดแล้วปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮียกูขอโทษ ขอโทษ ขอโทษได้ไหมอะ ที่ลากมา ขอโทษได้ไหมที่ลากมา ขอโทษนะครับ อ๋อไทยไม่มาเพราะเราไม่เจ็บหรือเปล่า เออว่ะ ร้องเมื่อกี้ร้องแล้ว ร้องเมื่อกี้ร้องจริง ถามจริง เจ้าพี่เลยเหรอน้อง พี่ขอปั่นไฟก่อน พี่ขออยู่แบบพีชแบบสันติก่อน น้องก็จะเอาแต่พี่เลยอ่ะ ไอคลิปไหนในคลิปที่แล้วมั้ง แม่งไม่เอาเลยอ่ะ <laughs> ไอคนที่เล่นเดอะพิกอะ ไอหมู หมูน้อยอะ หมูหน่อย ทำทรงแอบแต่เจอแอบกว่า โหดูดิ โหดูดิน้องชาย น้องชายดูดิ ดูดิ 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 โอ้ โดนอุ้มเลยเหรอ กำลังทำอะไรอยู่ กำลังจะสไลด์ข้ามแผ่นไม้เหรอ ไม่เป็นไรครับ เพราะผมยังเป็น เนียคันสัน มันเป็นหน้าที่ของผมที่ต้องไปช่วยเพื่อนเว้ย อ๋อเพื่อนไปช่วยละ เนี่ย แย่งหน้าที่อ่ะ ไม่รู้จักหน้าที่เลย โอกดำปะ อืม ทุบ ทุบแล้วด้วย โห ทุบแล้วด้วย ผมแพ้ตัวอ้วกไง ผมไม่ค่อยแบบ อะไรนะ มันอ้วกอะ ผมไม่รู้ทริคในการหลบอ้วกมันอะ ไปแล้ว ไปแล้ว อย่างนี้พี่ก็ไปปั่นดีน้อง เก็บอ้วกเสร็จพี่ก็ไปปั่นสิครับ จะเสร็จอยู่แล้วอะ ไม่ทุบเครื่องด้วยนะ มาแค่เก็บอ้วกหรือเปล่า ไม่ใช่นี่ ก็ยังดำอยู่นี่ อืม <laughs> เหลือเครื่องเดียวจ้า แบบฆาตฆาตกรแบบ เฮ้อ อะไรกันครับเนี่ย ยื้อ ยื้อ ยื้อให้เพื่อน ยื้อให้เพื่อน ไม่ตามนะ ผมได้ใช้อยู่ อืม มาละ เฮ้ย ติดคือ ติดหินเอง มันผิดที่ผมเอง มันผิดที่ฉันเอง แต่ละดิอยู่ทำไมตรงเนี้ย ไม้ปะ ไม่ ไม้ไม่มี มีละ ไปละจ้า อยู่ทำไมตรงเนี้ย โอ้โห พี่มีอะดรีนาลีนน้อง โทษทีว่ะ น้องต้องเปิดว่ะ โอเค มีไม้เหลือ น้องต้องเปิดว่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวพี่เปิดเองนะ นี่ ไปไหนแล้วนะ เป็นไงล่ะ เจออะดรีนาลีนพี่เข้าไป เปิดให้ถูกจังหวะพอดีเลย เขาไม่มา ผมขอไปล้างก่อนแล้วกัน ถ้าเขาไม่มา เราอยากออกไปได้แบบ อย่านะ อย่าโผล่มาตอนที่ล้างอยู่นะ ไม่ชอบ ไม่ชอบเพราะว่าเดี๋ยวหน้าไม่สะอาด โอเค อุตส่าห์เอาเข็มฉีดยามาน้องชาย น้องชายอย่าจุก น้องชายอย่าจุก พี่ขอ เฮ้ย เอ้ย พวกดำด้วย ไปไหนแล้วนะ ฮะ ไปละ ไปได้แบบวันนี้อ่ะ โอ้ ไปไม่ได้เนี่ย <laughs> เล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย เฮ้ย เพื่อนมาช่วยนะ เพื่อนใจดีกันไปแล้ว จะออกได้ไหมเนี่ย เนี่ยบอกแล้วผมจุกอ้วกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ โอ้โห มันซ้ำ มันซ้ำ มันแค้น มันแค้น แค้นแหละ ดูออก ไม่ต้องบอกก็รู้ แต่ผมมีแทงหลังอะดีน้องชาย มีไดฮาร์ดด้วยอะดี โอ้โห แค้นแหละ ดูออก ไม่ต้องบอกก็รู้ <laughs> ก็มันก็มันก็โอเคอะ not not bad อะโอเคครับสำหรับใครที่ชอบก็ขอบคุณมากแล้วครับขอบคุณมากที่เข้ามาดูนี่ลิ้นเปี้ยอีกละแล้วเจอกันคลิปไหนสคริปต์แหละสคริปต์ก็คือต้องเน็ตไปอยู่แล้วแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย